ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี หนูน้อยทุกท่านนะคะ ฟังเสียงจักไปแล้วมาเบิงหวยต่อเด้อจ้า งานประจำหนูน้อยนะจ้า เย็บผ้า เลิกเด็กซุมื้อละจ้า เย็บผ้า งานหลาย ผลของมื้อวานเด้อจ้า มา มาเบิงผลของมื้อวานกันก่อนเด้อจ้า รอบพิเศษออกศูนย์ห้าสองเนาะจ้ะ ศูนย์ห้าสอง เลขในตารางเฮามาอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามา มาชุดหนูน้อยบ่ได้เน้นให้เนาะจ้ะ มารอบ รอบพิเศษรอบแรกพร้อม เลขวิ่งเฮามาแต่หาเด้อจ้า เลขวิ่งเฮามาแต่หาเมื่อวานนี่สี่บ่มาเนาะจ้ะเนาะสี่บ่มีมาจักโตเลย ห้าสองเขาที่ชุดเด่นเขารอบพิเศษรอบแรก แต่บ่ได้เน้นให้เนาะจ้ะเนาะ รอบที่สองบ่มาเนาะจ้ะเนาะ รอบที่สองบ่ได้ ได้แต่เลขวิ่งเนาะจ้ะหาบ่มีศูนย์บ่มีคู่จับเนาะจ้ะเนาะบ่มีคู่จับ ข้างล่างเก้าสอง รอบที่สามแปดแปด เก้าแปดแปดเนาะจ้ะ ข้างล่างสองหนึ่ง เข้าที่ชุดกันหนึ่งสอง ตัวกลับพร้อมบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเอาใหม่ เข้าอยู่แต่ แต่บ่แม่นชุดเน้นเนาะจ้ะบ่แม่นชุดเน้น ชุดเน้นบ่เข้า แนวทางฮานอยนะคะ นอยรวมนะคะสามรอบ ประจำวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ มาดูแนวทางกันต่อเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่เก้าศูนย์นะจ๊ะเลขเด่น เด่นหนึ่งรองสองนะคะ วิ่งหนึ่งได้จ้ะ วิ่งหนึ่งก็ได้วิ่งสองก็ได้ จับชุดเด่น ชุดเด่นนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ ชุดกันด้วยจ้าข้างล่างนี่ข้างบนชุดเด่น ชุดกันนี่แล้วแต่ ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ แอดเน้นให้ชุดเด่น เน้นฮานอยรอบปกติกับ วี ไอ พี ด้วยจ้า เน้นรอบปกติและ วี ไอ พี นะคะถ้าใครอยากเล่นสามรอบ ก็เล่นได้นะคะเพราะว่า เลขตารางนี้มาได้ทั้งสามรอบนะคะ แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจหนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี